ถ่ายคลิปก่อนนะ และกราบสวัสดีกันอีกแล้วผมอยู่ช่องจน Channel และ Happy New Year ด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้มานาน ที่ผมไม่ได้ทำคลิปมานานก็เพราะว่า ผมขี้เกียจและผมไปเยี่ยมใครบ้างไม่รู้ลืมไป <laughs> แล้วเราจะมาเล่น Roblox กันเลย ถ้าคุณอยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรบ้างก็บอกมาได้เลยนะครับ Remember 25 ผมว่าผมจะเล่นเกมอื่นอย่าง War Thunder War Thunder นี่ อือฮึในไม่กี่วันมันจะระเบิดปูมเหลือแค่5 วันแล้ว อะไรนะอะไรนะอู้อัปเกรดเหรอชนะนี่ผมมีเครื่องบินอะไรบ้างเหรอ เครื่องบินแรกก็คือเครื่องบินนี้ เครื่องบินที่สองก็คือเครื่องบินนี้ เครื่องบินที่สามก็คือเครื่องบินนี้แล้วกันนี่ เครื่องบินแรกคือ PSBY-SA คาลาเนียแมน กดทำไม คาราเบีย เครื่องบินที่สองก็คือ B34 เครื่องบินที่สามก็คือ P40 P4OE1 ต่อไปก็ SB20-2 เครื่องบินที่ผมชอบเลยก็คือเครื่องบินนี่ B34 โอเค แล้วผมจะมาเล่นเกมนี่หนึ่งหรือไม่ก็3 ชั่วโมง1 ชั่วโมงไหม1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง โอเค ผมก็อยู่ด้านนอกนะครับผม และนี่นะครับ ป่า Let's go, man. วู้ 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 มาตรงนี้ มาตรงไหน ผมไม่เห็นนาย โอ้ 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 ไม่ต้องแปลกเลยครับ ผมอยู่ด้านนอกกับนกผม ดันอยู่บนในกรงนะ นกผมอะ โอเค ต่อไปก็คือ ทำไมมันมองยากมากเลยอะ ผมอยู่ด้านนอกแล้วผมมองยากมาก ถ้าผมหาอะไรไม่เจอนี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ Number 20 อ่ะ อันนี้ อันนี้ หายไปแล้ว อ่ะ ไม่ต้องเหอะ เอาเครื่องนี้ก็ได้ Number 25 คุณรู้ไหมว่าจีนทำไมถึงเจริญ เพราะจีนไม่มีสระอีก็กลายเป็นจน และไอ้เครื่องบินที่ยิง อันนี้ ไอ้เครื่องบินนี้ มันจะยิงมิสไซล์ใส่หรือเปล่า โอ้ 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 ไม่ดี ยังยิงไม่ทันไรเลย นี่เครื่องบินนี้ นี่แหละทาร์เก็ต และไอ้เครื่องบินนั่น โอ้ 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 เมเด เมเด โอ้ โอ้ ไม่ เปิดแลนดิ้งเกียร์ ยกขึ้น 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 ตาย อะไรอะ ยับ เรียบร้อยเลย บอมเมอร์ B2 Bomber เอ้ย ไม่ใช่ละ B2 Spirit เอ้ย ไม่ใช่ ก็อยากจะมีปืนยิงนะ B2 Bomber บอก ก็อยากจะชนนะเนี่ย ผมว่าเราเล่นเกมอื่นเถอะ เพราะว่าผมมองไม่ได้เลยเนี่ย เราจะเล่นเกมที่คลาสสิกคลาสสิกก็คือ แค่ Goat Simulator 3 Goat Simulator 3 ไง ขึ้นแบบแปลกเลย หยิบป๊อปคอร์นมาได้เลยเพื่อน นี่เพิ่ง 7 นาทีแรกนะแบบ 7 นาทีแรกเกมแหลก 7 นาทีที่สองเรียบร้อยเกมระเบิด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง โอ้ยช้า สาม สอง หนึ่ง นี่เร็วกว่า ยับบักเข้าไปได้เลยอะ โอ้ย เดี๋ยวแต่ว่า จึบ ปึ๊บ ปั๊บ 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 เป็นเกมที่สามารถบั๊กได้ เกมแปลกแล้ว เกมแปลกแล้วบั๊กก็แปลกอีก Butterfly มีครั้งหนึ่งนะ คือผมไปอยุธยาแล้วผมเกือบเป็นเด็กอยุธยาแล้ว ไปตีตัวเองเพื่อบินไปนู่น พุ่มห้ำหิมเฮม โอ้ นี่อ่ะที่เขาชิงกันอะ สวัสดีครับ ผมมารายงานข่าวครับ ไล่แพะนี่มันมาได้ไงเนี่ย ฮะ คุณไม่ต้องแปลกเลยครับ เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้ดู ติดบั๊กตรงนั้นนั่นแหละครับ ต้องอืมละ เป็นเอแทน หมายถึงเย่ หมายถึงตัวเย่ โอ้ my god อะ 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 แบะ ไม่ใช่แบะ มันต้องเป็นฟ้า แต่นั้นคนละเกมแล้วมาครับ อู้ ที่นี่คืออะไร อ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออีหยังวะ มันคืออีหยัง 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 <coughs> โอ๊ะ จะตกอีก เก็บกัน เปิด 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 ไม่เปิด เปิด เออ ก็กระโดดกลับ โถย ก็ได้กลับรถจากไหน ไม่ขอดับอารมณ์นะ รถยนต์ รถ รถ ขึ้นรถ ถอยรถ ฟีโกล เร็วสุดละ เนี่ยแค่นี้ top speed speed ฉันจะบินไปบนฟ้า ระยองทะนองพอดอพอดอ ทำไมเกมนี้ไม่มีรถพยาบาลบ้างเลยเนี่ย มีแต่รถตำรวจ ไม่มีรถพยาบาล แล้วมันไม่เหมือนบนคอมซะด้วย นี่เกมนี้หลอกเราปะเนี่ย หรือว่าเราแค่ไม่ได้ setting ได้ I am the president. No, I am the president. มันไม่มีใครโหวตกันเลย มันไม่มีใครโหวต
I can fly.
เงียบ
I can fly. Ah, it hurts.
ไหนใคร
Why me?
มันก็ต้องแกอยู่แล้ว นายก็เหมือนเดิม โอเค คนหายไป ฮิว ทำไมมันแบบ เอาเสียงเพลงซะเวอร์เลย หยุด ใช่ I am the president of the United States. อันนี้ประเทศอะไรก่อนถามจริง I am the president. Yeah. I am Donald Trump. และแกคือใคร อย่าหาเรื่องนะ อย่ามาหาเรื่องกับฉัน เพราะฉันตีที ลงไปนอนกับกองอึฉันได้เลยแหละ
Scary goat.
Scary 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 มานี่ มานี่ Scary Scary I am scary. เดี๋ยว มันมีอะไรที่มันดันนิวเคลียร์พวกนี้ได้ไหม ไอ้ดุงไดดูดีดูดีดินอะดินดินดินดุน อะไรกะ อะไรฟรีดิกะ แค่ ผมว่าต้องหลากหลาย อันนี้เพื่อ และนี่ก็ต้องสีนี้ และฉันก็ต้องเป็นคลาว เป็น เอ ยิบ เพื่อ suit up อันนี้นี่แหละ suit up. I am the banana Joe. ดุนดันดันดันดะดะดะ โทนี่ชาร์ก ชาร์ก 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 ซื้อเลย I am the giraffe. Headbutt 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 Headbutt.
และฉันมีการที่ฉันจะขับรถได้ไหม ฉันจะขับรถ ฉันจะขับรถ ว้าวขับรถได้ <laughs> มันแปลกบ้างไหมเนี่ย อ่ะคงไม่แปลก ไม่ได้แปลกมากเท่าไหร่นะ ชีราฟก็ต้องขับรถได้แล้วสิ แล้วอันนี้ก็บัก ปุง ถ้าฉันขับเข้าไปอะ ไม่นะหัวของฉัน หัวสุดสลวย <laughs> อู้ อู้ ฉันอยากออก ด้วยด้วย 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 อ้าฉันจะกลายเป็นตัวเบี้ยว แขนหัก แขนหัก เอาขาหัก เอา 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 เอากลายเป็นอะไรไม่รู้แหละ เอา ตายแล้ว ไม่น่าเข้าไปเลย ไม่อยากจะจบคลิปแล้วเนี่ย เอ้ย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  อืม อืม โอเค วิววิว วิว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  Shut up. กินทาโก้ ทาโก้มาหรือไงเนี่ย ดึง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  กระดับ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  วันธรรมดาธรรมดาที่ฟลอริดา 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 วันธรรมดาธรรมดา ฉันจะเอารถคันนี้ไป ลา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  ลาลา โอ้ โอ้ ช่างเถอะ ลาลาลา อ้า ลาลาลา กระโดดบนรถ มันรถคันนี้ มันไม่เห็นแปลกอะไรเลย เนี่ย วันธรรมดาธรรมดาที่ Goat Simulator อะ ปง หัว หัว นายเข้าไปในนั้นทำไม อะไรครับ อะไรครับ ไม่น่ารู้สึก ไม่ ผมไม่อยากจะทำอีกแล้ว งั้นเราขอจบไปเลยดีกว่า ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย